โอ้รถไถครับมีแต่คันหลากยังไงมีแต่คันหลากหลายๆ455 2คัน ครับ กำลังไล่กันเข้าตะสั่ง อันนั้น TT 4.75นะครับโอ้ใส่มันเกือบ30 ตัน เอา ก็เป็นนั่นแล้วไหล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  รถไหลครับ ผมว่าเจ้าของรถเพิ่นบ่อยู่ นี่นะครับบรรยากาศ เขาจะสั่งเป็นตะม่วนขนาด <laughs> เมสซี่455 2คัน คันนี้ก็455โอ้ใส่หลายครับ หกล้ออายเลยอ่ะ แก้ว ปูบตา ปูบตา2คัน ปูบตา2 M98 08โอ้คันผุนใส่หลายครับคุณ น่าจะหมดรอบแล้วครับ อ๋อขนาดไหม ใส่มาหลายครับคุณเนี่ย สุดยอด ขนาด M95 M9540 ไปสิพายางไปถามมัน เพิ่นใส่มาทุเที่ยวเพิ่นใส่จักตัน ไม่ใส่ฝักใส่เนี่ย ตรงไหน หกล้ออายเลยอ่ะ โอ้ยเป็นไงครับพลัง M95 สวัสดีครับพี่ ใส่มาทุเทือเถื่อจักตันครับเนี่ย
เนี่ยแต่ไว้ครับ
เมื่อนี้คิดว่าจักตันเนี่ย
23นี่
<laughs> ใส่รถหกล้ออายเลยตอนนี้ ใส่มาจะใส่ครับเนี่ย
ข้าว
ฮะ
กุดข้าว
กุดข้าว กุดข้าว
ข้าวหนองงง
กุดข้าวหนองงง บ้านกกตาลเนี่ยบ่
ครับ ครับ เลยบ้านกกตาลครับ แม่นอ้อย แม่นอ้อยซื้อก็ได้ ใส่ได้ 30 กว่าพุ่นแหละ
อ๋อ อ้อยซื้อใส่ได้ 30 กว่าเถอะครับ ป้าถูก ใครอยู่แต่ว่ามื้อนี้อ้อยงอแล้วแล่นง่ายจังหน่อย หรือแล่นยากบ่ ครับ ป๊อด M95 ใส่มาได้หลายปานนี้ เดี๋ยวพาไปเมือง M8 M98 ใส่คักใส่แน่ <coughs> อ่ะ บ่ได้ถ่ายโดนแล้วครับ สลีรถไถ โอ้ เห็นหลายคันอยู่ รถไถ สวัสดีครับพี่ ใส่มาหลายปานใดครับเนี่ย
ใส่มาจะประมาณ 22 ตันนะครับ
22 ปกติใส่จักตัน
ผมบ่ใส่มาหลายดอก ผมใส่แต่ 22 23
อ๋อ น้องบ่หลาย ประมาณนี้ แต่ว่าปกติก็ 30 พุ้นแหล้วผมว่า
ครับ 30 กว่า
<laughs> 30 กว่า เขาเจ้าใส่ 38 ก็มีเด้เนาะ
ครับ
นี่ครับ M9808 เออ ตัวแรงเลยเนี่ย ใหม่ๆ เลยครับ นี่ ใส่หกล้อเขาเจ้าอายเลย <laughs> ถ้ามันเกินมันเป็นคิวรถ 10 ล้อบ่มัน
แม่นครับ คิว 10 ล้อ
เขาบ่ให้เข้าบ่
มันปีนี้เพิ่นให้มาอยู่นำหกล้อครับ
อ๋อ เขากำหนดบ่ ว่าหันเป็นคิว 10 ล้อจะต้องจักตัน
บ่ครับ บ่ได้กำหนดครับ
อ๋อ หกล้อเนี่ยจักตัน ใส่จักตันก็ได้
แม่นครับ จักตันก็ได้
อ๋อ เป็นคิวหกล้อ
ครับ
โอ้โห อันนี้ได้เปรียบเขาได้ดีเนาะ
แม่นครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับ เมื่อมื้อนี้พ้อรถไถหลายคัน มี M เอ้ย มี TT 475 แล้วก็ 455 สองคันเมสซี่ นี่ครับ หกล้อที่เขาลองนี่นะครับ โอ้ แก้ว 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 สุดยอด ใส่มาแบบเต็มคาราเบลเลยอะ ใส่มาแต่ทางไหนครับ
ทางเมยวดีครับ
เมยวดี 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 อู้พี่
ครับผม มา 20 โล
20 โล แล่นมาเลย
ครับ
สบาย ชิวๆ รถเดิมๆ มันมาเนี่ย
ครับผม เดิม
เดิมๆ เนี่ย คูโบต้าเจริญชัย โอ้ แก้ว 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 เอา ขอบคุณครับพี่
ครับผม
โอ้ หายางเลาะรถไถอีกก่อน